สวัสดีครับ วันนี้พามาเที่ยวเกาะช้างกันนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ท่าเรือเฟอร์รี่อ่าวธรรมชาติ ก็เดี๋ยวตอนนี้จะรอนะครับ ซื้อตั๋วตรงนี้ ตอนนี้ก็เคลื่อนรถต่อแล้วครับ ตั๋วซื้อที่นี่นะครับ ไม่มีออนไลน์ ไม่มี booking อะไรที่ซื้อตรงนี้เลยนะครับส่วนค่าตั๋วเดี๋ยว จะมีค่าบริการเป็นในแยกเป็นส่วนของรถกับส่วนของคน ไปไปซื้อตั๋วกัน
ห้าห้าหกหกกี่คนคะ
อ่าสองคนครับ
สองร้อยแปดสิบบาทรวมรถค่ะ
รวมรถใช่ไหมครับ
รับห้าร้อยขอบคุณค่ะแปดสามเก้าเก้า
ตรงนี้ก็ไปจุดเช็คตั๋วต่อ
ของเงินปะ
ครับผม เช็คตั๋วเสร็จแล้วนะครับ ก็เตรียมไปขึ้นเรือ ตรงนี้ก็จะเป็น จะเป็นคิวเข้าแถวนะครับเข้าแถวเช่วงนี้เป็นวันธรรมดาคนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ตอนนี้ก็เข้าคิวเข้าคิวรอขึ้นเรือก็เมื่อกี้ยอดทั้งหมด สองร้อยแปดสิบ บาท เตรียมตังเงินสดไว้พอดีด้วย เพราะว่าไม่มีซื้อออนไลน์ ไม่มีการจองตั๋วล่วงหน้านะครับ ต้องมาซื้อที่หน้างานอย่างเดียว เดี๋ยวไปดูตอนขึ้นเรือครับ ตรงนี้ก็ระหว่างรอครับ ระหว่างรอที่จะเอารถขึ้นเรือ ตรงนี้ก็จะเป็นเรือ อ่า เป็นท่าเรือนะครับ ที่ต้องรอขึ้น รถก็จะจอดเรียงกันแบบนี้ก็เดี๋ยวอีกประมาณสักยี่สิบนาทีเรือถึงจะออกนะครับ ตอนนี้รอเข้าแถวก่อน เดี๋ยวเราจะพาไปดูครับ ก็จะมีห้องน้ำนะครับ มีห้องน้ำหมดเลยทางนี้ก็จะมีห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำไว้บริการอยู่ฝั่งนี้ด้วย เราสามารถไปเข้าใช้บริการได้ระหว่างรอครับ ตอนนี้ก็กำลังเคลื่อนตัวรถไปลงเรือเฟอร์รี่นะครับ ทยอยไปทีละแถว ตอนนี้จอดรถเสร็จแล้วนะครับ รถก็อยู่ประมาณนี้ เรือก็กำลังออกจากท่านะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปดูข้างบนนะครับ ว่าข้างบนมีอะไรบ้าง ข้างบนชั้นสองก็จะมี จุดพักให้เดินขึ้นไป ทางนี้นะ หัวเรือนะครับเดินขึ้นไปข้างบน ข้างบนก็จะมีที่ให้นั่งพักผ่อนครับ มี โซนของขาย มาพักได้
บน
มาหมุนของมีขาย
ไม่ข้างบนก็มีขึ้นไป
เออข้างบนจะมีของขาย แล้วก็จะมีบริเวณที่นั่งให้นั่งพัก เดี๋ยวเราก็จะดูไปขึ้นข้างบนสุดว่ามีอะไรบ้าง ข้างบนก็จะโคลงนิดนึงนะครับ
ข้างบนก็จะไอ้นี่หน่อย ข้างบนก็จะรู้สึก
อืม นั่นก็จะเป็น หรือว่าเป็นท่าเรือที่เรามานะครับใช้เวลาเดินทางประมาณ หนึ่งชั่วโมง ครับข้างบนนี้ก็จะมี ที่นั่ง เยอะๆ ครับเราจะพาไปดูหัวเรือนะครับ พาไปดูวิวที่หัวเรือ ข้างหน้าก็จะเป็นเกาะช้างนะครับที่เรากำลังจะไป วันนี้บรรยากาศก็ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่า แดดไม่แรงนะครับแล้วก็ลมเย็นๆกำลังมาพอดี เพราะตอนนี้ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น ข้างหน้าก็จะเป็นท่าเรือที่เราจะลงตอนนี้เดี๋ยวต้องลงไปอยู่ที่รถก่อน ก็เดี๋ยว ลอง ดูนะครับ ว่า เกาะช้างเลี้ยวซ้ายจะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามกันดูครับ ตอนนี้ก็รถกำลังเคลื่อนตัวลงจาก เรือนะครับ ค่อยๆไปทีละแถว เข้าก่อนลงทีหลัง ทำไมเพราะว่าให้ตรงกลางไปก่อนเพราะเราเข้ามาข้างๆ วันนี้เราก็จะพาทุกคนไปเกาะช้างเลี้ยวซ้ายครับ ปกติเขาเลี้ยวขวากัน แต่เราเน้นปีกวิเวกเน้นพักผ่อนเราจะไปทางซ้ายกันนะครับ ไปแล้วครับ ออกจากเรือแล้ว แล้วครับ ไปเกาะช้างเลี้ยวซ้ายครับ และเราไปเกาะช้างคนอื่นไปไปขวาเราไปซ้ายกันนะครับ วันนี้รีสอร์ทที่เราจะไปพักก็จะเป็นtantawan resort นะครับ อยู่สุด ทางของทางฝั่งซ้ายนะครับ ก็เดี๋ยวลองไปดูว่าจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวลองติดตามมาดู ระยะทางที่จะไปก็ประมาณ ยี่สิบกว่ากิโลนะครับ ที่ถึงที่นู่นใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่สิบ นาที นะครับ เส้นทาง นะครับ จะเป็นทางเลียบชายทะเลอยู่ฝั่งนี้ ก่อนอื่นเดี๋ยวแวะหา เสบียง กินระหว่างทางก่อนเพราะยังไม่ได้กินข้าวกันมาเลย ดูจากแผนที่ก็น่าจะมีร้านอาหารอยู่อีกไม่ไกลครับประมาณ เจ็ดแปด โลน่าจะมีร้านอาหารอยู่ทางขวามือ เดี๋ยวลอง ติดตามมาดูครับ ก็เดี๋ยวแวะกินข้าวเที่ยงกันนะครับ ที่ร้าน ครัวป้าแจ๋วนะครับ จะเป็นร้านที่อยู่สุด หาดเลยนะครับ เข้ามาลึกนิดนึง นะครับ มาถึงก็มีพนักงานต้อนรับครับเป็นเจ้าสลิดหนึ่งตัว
แมว แมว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 ตัวผู้แน่เลยหน้าแบบเนี้ย
สลิดหนึ่งตัว
ผู้ชายใช่ไหม ผู้ชายใช่ไหม
ครับเดี๋ยวเราไปข้างใน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ร้านอาหารครัวป้าแจ๋วนะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ บรรยากาศใน หน้าร้าน ก็จะเป็น ร้านก็จะเป็นร้านของคุณป้าที่เป็นชาวมงอยู่ที่นี่นะครับ
มาเป็นเป็นมาเป็นตัวเลยนะไม่ได้กุ้งสดมา
ก็มื้อเที่ยงของเรานะครับ สั่งไปสามอย่าง
เป็นยังไม่
ข้าวก็เป็นข้าวมะลิหอมนะครับ แล้วก็ไข่กุ้งล้วนนะครับ แล้วก็จะเป็นต้มยำทะเลน้ำข้นนะครับ สดๆจากทะเล ที่สดๆเพราะว่าเป็นร้านของชาวประมงเองนะครับ เดี๋ยวรออีกเมนูหนึ่งแล้วเดี๋ยวไปดูว่าอีกเมนูหนึ่งจะเป็นหมึกทอดหมึกกระเทียม เมนูสุดท้ายของเราหมึกแดดเดียว จานใหญ่มาก อันนี้ก็จะเป็นเมนูของเราวันนี้นะครับ มื้อแรกบนเกาะช้าง ก็เดี๋ยวลองดูครับว่า ที่ต่อไปนะครับเป็นรีสอร์ทแต่ว่ามื้อนี้เรากินข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวลองติดตามที่รีสอร์ทอืมไข่เจียวกุ้งกุ้งมาเป็นตัวเลยครับ ไม่ใช่กุ้งตัวน้อยครับเป็นตัวนู่นที่พักเราอยู่นู่น ฝั่งนู้นที่พักเรา ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ tantawan resort เดี๋ยวไปเช็คอินนะครับตรงนี้ อ๋อไม่ต้องเช็คอินใช่ไหมครับ ต้องเช็ค
ต้องไปเช็คอินก่อนไหมไม่ต้องอ๋อไปได้เลย โอเค
เดี๋ยวเราไปที่ห้องกันนะครับบรรยากาศดีมากเลยครับวันนี้วันนี้ก็เป็นทางไปห้องนะครับ น้ำใสมาก ส่วนใหญ่ที่มาที่นี่ครับ มาที่นี่ก็จะเป็นตกปลานะครับ ข้างล่างนี่ก็จะมีปลาเต็มเลยครับ นี่ก็จะเป็นห้องที่เราพักกันครับ เป็นห้องสี่หกดูภายในห้องกันว่ามีอะไรบ้าง เข้ามาครับก็จะมีตู้นะครับ เก็บของขนาดใหญ่ มีแอร์ให้หนึ่งตัวนะครับ มีห้องน้ำเราเข้าไปดูห้องน้ำกัน โอ้ห้องน้ำอลังการมาก ห้องน้ำนะครับก็จะมีอ่างล้างหน้าขนาดใหญ่ มี แชมพูยาสระผมทิชชู่ให้ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ภาพรวม ก็จะมีวิว ชายทะเลด้วย อ่ะวิวทะเลนะไม่ใช่ชายทะเล วิวทะเลด้วยนะครับเวลา นั่งทำธุระไปก็ดูวิวข้างนอกได้ แล้วก็จะมีอ่างน้ำให้ตัวหนึ่ง ครับ แยกโซน ห้องอาบน้ำนะครับเป็นโซนเปียกกับโซนแห้งไว้เป็นส่วนตัว นี่ก็จะเป็นนะครับมีที่นอนเตียง king size อยู่ นะครับ ไฮไลท์นะครับก็จะมี นะครับ ห้องเป็นพื้นกระจกทะลุนะครับ คล้ายๆที่มันดีฟนะ ก็จะมีทีวีให้นะครับมีน้ำให้สองขวด แล้วก็ตรงนี้ครับไฮไลท์ของที่นี่ ก็จะเป็น วิวทะเลเกาะช้างนะครับที่เห็นลิบๆตรงนู้นนะครับจะเป็นเกาะง่ามนะครับ ที่เราสามารถ พายเรือไปได้ จริงๆก็ไม่ไกลนะครับ ส่วนที่ปกติเวลาที่เขามาท่องเที่ยวกันก็จะเป็นฝั่งนู้นนะครับตรงนี้ก็จะมีจุดเช่าเรือ คายักสามารถพายไปได้ อันนี้จะเป็นบริเวณหน้าห้องนะครับ บริเวณหน้าห้องก็จะมีบันได ให้เราลงไปข้างล่างนะครับชมวิว น้ำนะครับ เฮ้ยที่เห็นมีปูด้วยครับมีปูอยู่สองตัว ปูตัวเบ้อเริ่มเลย ครับข้างล่างน้ำใสมากจริงๆแล้วก็ทะเลค่อนข้างสงบ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับก็ลองมาดูได้ครับที่tantawan resort ห้องก็คืนละ สามพันห้าร้อย รวมอาหารเช้า นะครับ การเดินทางก็เกือบสุด เกาะช้างเลี้ยวซ้าย บรรยากาศดีมากครับเหมาะกับการพักผ่อนจริงๆ เดี๋ยวให้ดูวิวอีกรอบนึง เดี๋ยวออกจากห้องพักแล้วจะพาไปเดินดูร้านอาหารนะครับว่าที่เราจะกิน ตอนเช้า เป็นไง โซนร้านอาหารก็จะอยู่โซนนี้ ตอนนี้ลมแรงมาก นี่ก็จะเป็นโซนบริเวณร้านอาหาร จะมีน้ำดื่มให้ขายด้วย เอาเดี๋ยวมาดูมื้อเย็นกันนะครับว่าเราสั่งอะไรบ้างครับตอนเย็นเราก็สั่งเมนูที่รีสอร์ทเลย ก็จะมีนะครับ จานแรกก็จะเป็น จานแรกนะครับก็จะเป็น
กระเทียมทะเล
กระเทียมทะเลนะครับแล้วก็จะมี ต้มยำโป๊แตกนะครับของโปรดผมเลย แล้วก็ของส่วนของผมเองก็จะเป็นผัดขิงทะเลนะครับมาทะเลก็ต้องกินทะเล เดี๋ยวลองดูนะครับว่าน่าจะอร่อย นะอืมปลาขิงอร่อย
ไข่ทะเลอร่อย
อืม มันสดอร่อยมาก อืม ใช่เลยต้องรสชาติแบบนี้ โคแตกต้องเปรี้ยวเปรี้ยวเค็มเผ็ดนะครับสามรสรวมกัน ผัดขิงทะเลครับเคยสั่งเป็นเมนูแรก ขิงอ่อนดีครับสดดี ปลาหมึกนี่กรุบกรับเลย กุ้งด้วย เด้งดีมาก
อืม ผัดขิงอร่อยไหม
อร่อยลองดู
ขิงน้อย มีแต่ทะเล
อร่อยมาก
กุ้งเด้งมาก
อืม เดี๋ยวรอบหน้าบอกคิมว่าเปลี่ยนจากเปลี่ยนจากเสม็ดเป็นที่นี่
อืมเกาะช้าง